เสียดายเบิ่งก่อน เบิ่งกันเด้อ
เออนี่ขึ้นรถไล่ขึ้นรถ
เออมีอยู่อู้ ไหนเด้อ
เอาไว้เนี่ย
มึงในพี่น้องอู้มึงในเจียวออกก้นมือนะ
เอาโลด
นี่ ป้าพี่น้องอู้ให้นี่ลายเด้อเฮ้ย
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เฮาสิพามาสอนลูกฮวกมาสอนน้ำกับ น้องเจียเพิ่นสิเป็นคนสอน ข่อยน่ะสิเป็นคนเบิ่งข่อยนะ สิมีอยู่บ่แหละ
นั่นนี่จะไปถ่ายอยู่พุ่นเด้ อย่างรับไปโลดโอ้ข่อยใส่ เด้เลี้ยงพาล้างยางรับต้องพุ่นเด้อ
ตอนนี้เรากำลังสิพาสอน ฮะ ท่านนี่ยางไปทางข้างพุ่นลูกผู้ผู้ผู้ยางตามคันหน้าพุ่นเด้อ สงสัยน้ำหวกอะปบนี้เบิดป้าแล้วบ่จัก คนงามมาสอนน้ำหวกกันนั่นนี่แล้ว เป็นไง เป็นไง ได้บ่ยังไม่หรอก
เลี้ยงว่ะ
ฮะ
เนี่ย
ป้าพี่น้องได้ปลา
มีบ่นะปลาซิวเนาะ
ทิว
เจออยู่
ได้
เนี่ย
มีปลา มีหอยรอบแรก
เอาเลยบ่ลิง
เก็บหมดแล้วเก็บปลาดิ
อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวห่วงนะนี่นี่ขายมาเลยนี่
เก็บปลา
อุ้ยมันเนี่ยนี่
เจอน้ำหวกอ่ะ
มีกุ้งนี่
ทิว
นี่
ปลาซิวหลายเนาะ
ท่านนี่ท่านนี่เอานี่มาเอาคูมาละ โอ้ ใส่ขี้เลย
ตัวหัวก็ใส่ขี้เลยเด้อเจีย รอบแรก
ปลาคือมีดิ้งแม่
คือมีปลาเนาะ
น้ำปลาอืม กุ้งก็มีเลยเนี่ย นี่พี่น้อง
ตะปูตะปู
ไม่ได้ได้กุ้งน้ำเนี่ย ช้างมีกุ้งนะพี่น้อง
นี่ปลา ถ้าปลาคือไข่มันบ่ตัวนี้
โอ้ย
เดี๋ยวเปิดเอาให้สันเดชนี่ลูก
ตะปูตะปู
นี่นี่กระปูนี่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 
เออ
ตะปูออกกู
กระปูจ้าอ้า มันจะตำกล่องเฮ้ย หวกนะ สอนต้องไปให้ผุนลงลุมก่อนเดี๋ยวจะขึ้นมาหาสอนให้ไง
เพื่อเสียงเพื่อนเอากินนะ
เสียงตด
ตัวป่วย
จริงว่า ถ้าจะใส่จะมาเคลียร์
ใช่
นี่แม่งมีกุ้งน้ำเลยเฮ้ย
คือมีมีปลาเนาะ ได้ปลาซิวหลายกว่า
อืม
ได้ยังก็เอามื้อนี้นะ
นี่ นี่
เอาแม่หอยนะหอยยังไง
อาจารย์นี่ นี่
ไม่
โอ้ยบ่เอาลงหน่อยหน่อยนะ
เอาหอยนั่นบ่
ไม่เตะตุ้ง
เลี้ยง เอายางปลาทั้งผุนเด้อขอสิสอนลงไปทั้งผุนจ้านี่ลูกลูก
เอ้ย ถึงหัวคนอ่ะเอาใส่นี่ลูก
ตุ้งตุ้ง
ไปท่านนี่ลงมา
ตุ้ง
ตอนนี้พวกเรากำลังสอนเด้อพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เบิ่งสภาพการแล้วก็คือจั่งว่า <laughs> สงสัยลูกฮวกปบปลาแล้ว
ไปไฟกล้องอยู่ไหนเฮ้ย
ก็ยังขึ้นแล้วว่าแย่
นี่บนูหลี
มี
หนึ่งสองมาเด้อพี่น้องเจียห้องพี่น้อง
เจียห้องห้องเอฟ
พี่น้อง
ซี มาสอนซอยเจีย ห้อง เอฟ ซี มาสอนซอยหรือว่าผู้บ่าวนะผู้บ่าวฟังไทยนะ
พี่บอกกันเล่นอยู่เฮ้ย
อืม
เป็นตามี่อยู่บ้าพี่น้อง
นี่ดีมาพี่โล เด็กเนี้ย
อย่าผ่าเก็บเด้อ
เปิดฉากแรก ฉากที่สองวันนี้
เนี่ย เอาไปบอกอ่ะ
เจ๊
เก็บเก็บ
<laughs> ได้อยู่ได้ปาน
นี่ทายดีๆเด้อ ในปะซิว
ไปติ้ว
โอ้ยในมีเลยเธอ นี่หนูลิงนี่ ป่าให้ลูกปลาปากมันหรือปลาไหนนี่นะ บอก น่ะมันนี่ใช่
ปลาซิวปลาปากมาแต่ไส
คือมีปลานั่งนะ โอ้
เขาห้องปลาซิว
เดี๋ยวหนูหัวให้หมอพี่น้อง
หอยยังแหละนะหอยโข่งหอยขี้กระต่ายบ่
โบ มีแต่ห้อยนั่นเฮ้ย หอยเชอรี่อืม
หอยสลี
นี่พี่น้อง
ปลาซิวลายเนาะ
ลูกหัว คือมีปลาซิวอ่ะบ่ได้อยากได้ปลาซิวเด้อ
นี่หัวอะหัวตัวใหญ่ดิ ผุนทางผุนมีอะ
เดี๋ยวสอนลงไปเนาะ นี่นี่หัวพี่น้องให้หมดนี่นี่นี่ นี่ลูกฮอตนะนี่ มันหักตัวหน่อยเนาะ มันตัวเล็กขนาด
ได้ปลาซิวหลายแฮง
เห็นบอกพี่น้องโอ้
เออนี่มีอยู่เลย
ก็นี่ไง มันหักบัวลายนะ เนาะ ใส่ขี้ก่อนดื้อ จะได้เพาะมกอยู่เฮ้ย ฮะ
ได้สองบาทก็ได้ซ้ำนี่เลย
ปลาแม่
ประมาณสามสี่บาท
เฮ้ย
ปลาแม่
นี่ถ้าได้ปลาซิว
เฮ้ย
เนี่ยปลาแม่เนี่ย
ตลอด
เฮ้ยดึงยังไปทายทั้งผลพี่ไก่
ปลาแม่
ถามว่า
เห็นตอนเก็บเนี่ย
ถ้าปลาซิวตลอดเดี๋ยวปลาซิวตลอดก็สิได้หั้นแหละ
ลูกใส่พี่น้อง
ขี่มัน
ปลา ตัวใหญ่เนาะเฮ้ย
อืม
นี่ไง ได้ ออมถ้วยหนึ่งก็ยังไข่เด้อตอนเที่ยง รอบที่สองนะคะ โอ้สิได้พ่อมกพ่อออมอยู่เฮ้ยอะจะหนีอะไร
ได้ ฉันดีถือเด้อ
โอเค นี่เดี๋ยวจะย่างให้พี่แล้วผมสอนลูกทั้งคน
เดี๋ยวเบิดระบบอันนี้
กันหัวทั้งกันเด้อพี่น้อง อะไรงาน
ข้อยเป็นมือกล้องพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ให้สนามกับสเจียเป็นคนสอน มีคนถือขู่น้ำซะดิ
เต็มเต็มเต็มแยงหมดเนี่ยเต็มแยงอะไรเนี่ย
เจ้
นี่ใครวะเอ้า นี่ ว้านี่ว้าว สอบของกันเชียว เห็นอยู่บ่
เห็น
ให้หนูอ่ะนี่
หอยหลายเนาะ
ว้านี่นี่นี่ว้านี่ชะดิ
ดิ
โอ้ย
นี่ทำหวกหลายไห้เนาะ
ดูเออ นี่พี่น้องมั่งมั่งนี่มั่งไง ว้า ใส่ขี้ใส่ขี้
ใจแบบพี่น้องเบิ่งอยู่น้ำหวกเป็นจั่งใด
นี่ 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 เป็นเล็กๆอยู่
ตัวแม่น่ะตัว
ปลาซิวว่า
ก็ห้องอัน
แม่
ปลาซิว
ตัวแม่
นี่เฮ้ยนี่ ตัวใหญ่เนาะหนักบ่ร้ายปานใดเด้พี่น้อง ว้านี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่ อืมอืม ปลา ปลากำลังจะออก
นี่ปากออกไปแล้ว
ปลาเป็นไง พอได้เก็บประสันซะ ใส่ขี้ เราต้องใส่ขี้มันก่อนเด้ออย่ามันเน่าหั่นนะ ไงเลยเนาะเลี้ยงเนาะเนี่ย
ตัวใน
ไงเลยนะ เนี่ย <laughs> ก็เต้นไปดิ
หึ
ได้จ้า เจ๊ออมอยู่ดอกหมูเทศเนี่ย มามา
ที่
เห็นอยู่บ่ยัง
เห็น เห็นเบิดทั้งสามคนเลยแหละ
โอเค ท่านนี่เห็นเพียงลูก
สนิก็เก็บคือกัน
ก็ดีเก็บไปกัน เห็นหน้าข่อยอยู่บ่พี่น้อง
เห็นเบิดเลย
เห็นแต่หัวหมดว่าไม่เคยมาใส่ขี้ได้ มึงเนี่ย
คนลงมาแล้วเนี่ย
นี่ไง
สไลด์ค่ะกำลังมา
สวัสดีค่ะ อุ้ยบอกห้อยบอกห้อย
เอาอ่ะต้องมักว่ะ
หอยเชอรี่หลายเลย
นี่ได้
เอามาใส่ดูนะ
นี่ได้ บ่
มีเจ็บจางไหมซุ
เมื่อแต่ต่ำหู
ก็บ่เก็บใส่กันโลดเนาะ
ไม่เป็นไร
บ่แบบห้วยน้อยก็ได้ก็บ่เอาจังซี่นะ เนาะ มีอยู่ไหนแบบมันอยู่ในเนี่ยเด้
ไม่ค่ะ
มันอยู่ในขี้ตม
อืมตกลง
หอยเชอรี่ออกไปเขา
หนึ่งสอง เฮ็ดเป็นนั่นเฮ้ยหน้าปกอะดิ
หนึ่งสอง
ตอนนี้กำลังที่สอนรอบที่ที่เท่าไรแล้ว
ที่สี่
รอบที่สี่ที่สี่แล้วค่ะ
ใช่ปะ
ได้อยู่บะ
นี่แหละเสียงเวลาไงสอนต่อได้ไหม
มีอยู่บะ
สอนตัวนี้ได้หรือสู้
ห้อง
เออสอนตอนเลยเลย
ห้องห้องสีไฟน่ะ
สอนตอนเลยเลย น้ำมันยังหลายอยู่มัน ถามมันเป็นหล่องคือเป็นคลองคือสิถืออยู่
ว่าอันนี้เป็นหน้าด้วยนี่
ฮะ เนาะ
หนังตรงกลางแบบนี่เฉย ถ้ายาใช้ได้ล้างอย่างนี้ได้
นี่ นี่ก็ตั้งนานคุณนะ เนี่ย ว่าถึงฟองโอ้ที่นี่มาเนี่ยนะเฮ้ย เต็มเนี่ยอันเนี้ย
เบิ่งน้ำคือขุ่นๆเลยเนาะ
เต็มเนี่ยอันนะ
เต็ม
เตรียมถ่วงเด้อ
ว้า
ว้าว
กระปูตัว
เจียต่อของกันเจียปูพ่อปูตั้งต่อ
ปูกระปู
เอา
โอ้ย
ไปเก็บอันนี้นะ
น้ำหวกร้ายขนาดลำคึกมึกอยู่
อะไรกับไปเก็บอันนี้
เอาไม่ยังนี่สุเอาวะนี่
อะไร
ลำคึกมึกอยู่
อะไรเขาไป
เอาวะเนี่ย
กระปูเจ้า
ว่ามันใช้ตามมันต้อง
เอาวะเนี่ย เอาวะเนี่ย
เอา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 
เอาโลดเอาโลด
อย่าได้
เออเอาโลด
อืมสุหัว
เจ๊อู้มันจะ
ได้ได้ได้
เจ้าได้อยู่ปะ โอ้
นี่เดี๋ยวบวกมีอยู่ได้เลย
เจ้
ตะปู
ไปเลย
นี่ห่วงนั่นเลย
ตัวหน้ายี่ร้อยไปที่นี่
อืมกูสอนไป
มันนั่นน่ะมันขุ่น
ดีแหละ ได้ไล่ได้ทุกเทื่อแหละ สี่เทื่อเนาะ
โอ้ยสี่หาเทื่อนี่
อืมได้สำนี้แหละ
บ่เอาร้ายหรอกเอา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 อ้อมผัวหนึ่งกินเพื่อนนี่
คือเดี๋ยวอู้เนาะ หน่อยปวดหัว
บรรยากาศ
เป็นยังไง
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่มื้อนี้
นี่เรียงนะจางมันมีด้วยชุ
บ่ได้ปานใด
นี่เลย
ไม่ละงามไหม
วิวงามแห่งนี้ถ่ายตัวนี้ขึ้นไปนะ
ไม่ได้ที่โทรศัพท์
ขึ้นเขาตามหรอก
น้ำมันขุ่นเนาะ มันสิมี
น้ำลายแห้งมันก็เลยแบบ บ่ได้
น้อง
<laughs> บ้าหลายๆแห้งรีบแบบเนี้ย
เต็มแยงซุ
เต็มแยงอาญะ
ไม่บ่ได้
ตัวหลายเลย
อาญะ
เยอะจังเลย
เต็มแยงอาญะ อะไรบะ
เย้ไม่อยู่นี่ปลาดุกซุ
เดี๋ยว
ปลาดุกปลาดุก
ผ่านนี่เห็นอยู่ตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่บะ
อืมตัวใหญ่นะมา
บอตัวน้อยปลาดุกอ่ะ
ลงหัวพี่น้อง
นี่แต่ปลาเพื่อ
เออถ้าลงสวนหัวก็มาไหลปลานะ
ปลาซิวหลายเนาะ
เนาะไงชิวได้นะ มันขึ้นแบบปลาขึ้นมาอย่างเดียว เกียร์เบิ่ง
เยอะมาก เออบ่มีเงินอย่างนั้นเนาะ
อืม
ที่ติกลัวให้นะให้ก็ให้ลอยนี่ ติกลัว
หน้าที่พ้าขุนไทยน่ะนั่นดิไงเนาะ
ปลาซิวค่ะ
หัวเพื่อนกูนั่นดิเนาะ
เจนนี่เจ้าไปสลิงมือกว่า ใจปลานะ
อันนี้เอาไปนี่นี่ คนอื่นไปหาคืออะไรเท่ๆมันมันแต่แต่
มันกับมันคือกันมันปลา
ได้อยู่
อืมเฮาตั้งเฮามาสอนลุงหัวเฮาก็ได้ปลาเด้เฮาบ่ได้หนึ่งเฮาก็ได้หนึ่งแม่นบ่ ใครกลัวบ่ได้หยังเลยเนาะ
แกงกิน
เสียไรดอกบัวนะ
ได้เต็มคุ
มาพี่มาพี่ อืมไก่ลอยก็งามเนาะ ไม่โดดที่แกพี่
ก็สิร้ายนะ
เก็บอะไรฮะเดี๋ยวนี้
นี่
โอ้ยเจ๊ ออกเลย
อันให้หน้ายายพามีปลาหลายอยู่
ไม่น้องในไฮนั่นนะนี่
อืม
ท่านนี่อย่าลงนะ
เดี๋ยวเฮ้ยหมอห้อยไม่ติดหน่วยใหญ่เลย
ในน้องอ่ะล่าแล้วอันปลาของสาวปล่อยปลาเลย เออสอนลองเบิ่งให้น้องอ่ะ
ใช้ได้เหรอ
ใส่ลายนะ
หลายเทื่อแล้วอันนี้หลายๆอย่างแห้งทั้งหอยทั้ง ปลาทั้งกุ้งทั้งลูกหวก
หัวก็มี
เฮ้ยมาถอดสวิงก็ซ้ำฮะ
ได้เดี๋ยวชัด ได้แล้ว
สวิงนั่นได้บ่
นี่สอนนี่นี่ให้เดียวเนี่ย
น่ะ
เออเฮ้ยจ้ะ
นี่ให้เดียวเนี่ย
เต็มน่ะ
อืม
เออ สิตัวโตยัง
เอาเอาแยงลงนะ
ผู้สาวนี่บ่
เออสองกี่วัน
ไปยินได้ลอยบ่อยู่
เต็มมกนึงเดี๋ยวมาซะ ร้อยเมื่อไหร่มันนะ
ว่า นี่มันด้วย
ใส่ได้กินเพี้ยนเดี๋ยวเพิ่นเนาะ
สอนสอนไม่แล้วบน
เออว้าวอยู่
เจ้าห้องผู้บ่าวมาซอยแน่
ว่าเอ้ย มาสอนมาสอนปลาละคร
ปลาลูกคอกปลาลูกฮวก <laughs> ปลาลูกฮวกมันปลาลูกคอก
ท่านคือหนังสือที่เป็นอะไร
ตัวเต็มอาญะกับจัก
ให้คืนให้หน่อยน้อยได้เอ้ยสอนให้หน่อยเลย
ขึ้นเลยบ่
นี่ได้
มีบ่
ต่อยได้เอ้ยต่อย
อืม
เก็บเลยบ่
ลูก ไม่เลยบ่
นี่ค่ะ นี่เลยแหละ
ไม่ได้สอนขึ้นมาแต่สู
อืม
บ่
เซมีมีบ่เดี๋ยวเห็นตัวช่องทำตัวเป็นงางอยู่
วันเป็นน้ำหายมัน นี่ นี่มีตัวใหญ่ฮะ
บ่
เจ้า
เออ ได้สอนมาเนาะ
อืม
เสียง
เจ้
เออมีเลยนะ
มันก็คือใหญ่อยู่ คือตัวใหญ่อยู่
มันตัวใหญ่ปูแหงคือมันคือบ่หลายเนาะแต่เก่ามันคือหลาย นี่แจ้บอนขางจ้ะนะมันหลาย
ใช่กัน
นี่นี่ข้างหน้าจ้ะนี่นี่มันบดินดังแรงอยู่
โอ้ย หืม
ปลาไหนปลาทิว
เก็เอา
อ่าปลาทิวฮัก
เออให้คือสิมีแก เนาะ
ให้นี่นะ
อืม
น้ำท่านบุกคัก น้ำบุกเลย
ให้กันอื้อโถ
ยิ้มนะเด้อยิ้มนะเด้อผู้แสบผู้สาวเด้อ
ออกพวกอะไร
มาเด้อพี่น้องมาสอนหวกเด้อ
เอาอัน
กับสกูลิงสกูไล หลังจากสนามสอนประมาณหกเจ็ดบาทนี่แหละ เมื่อย
ตอนมันเต็ม
<laughs> เปลี่ยนที่กัน
ต้นน้ำสอนเด้อ ลิงสอน
คนมันสอนเต็มแยงประจักพี่น้อง
เด้อ อืมถามนี่เก็บปะ
หาอยู่หากินพี่น้องเลย
นี่
<laughs> โอ้ย ถือเอาลูกเจียเบิ่งนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอู้คือสิได้หลายแห่งนี้บัดนี้ อายกย่อพี่น้อง อู้
เต็มเต็ม
ป้าคือหนักแท้ลิง
ต้มเลี้ยง
หลังวันเหรอ
อืม
ผักบันได
ไล่หนาว
ต้องนำกันได้แบบนี้
ไหนมีอยู่บ่ล่ะ
เออ
มีอยู่มีอยู่
นี่
ยางมาละ
เนี่ยไปเอามาไหนพ่อกินอยู่แล้ว
นี่
สองโตยางหายมันจะผ่าไม่ได้
ยางมาละอู้จะจะเบิ่งอยู่อะ
นี่อยู่อ่ะ
นี่
ป้าเต็มอาญะพี่น้องฟองควาย
นี่เลย
อู้มีหลายเลยน่ะเนี่ยในแมงตับเต่านะ
เสีย เออไงก็มีนะ
เดี๋ยวดิหนึ่งหัว
ฉันเขามันเป็น
นี่
ดูหัวกบบ่ดี
ปลาลูกปลาซิวคือหลายแซ่ๆ
ฮะ
เป็นลูกปลาเค็งบ่
นี่นี่ดูหัวกบเนี่ย จะถูกแตกแถบไหม
มีอยู่บ่ไร ไปยางสนิทยางเขาจะเจ็บหมดละ อู้ไปเรียบร้อยมาตั้งผีดิเลย
ตอนเขาก้างข้างข้างในแม่
ไม่ขอทีนี้
เออออกไปหอดแก้
ที่สลิงกระทาสุไล เต็มแยงอันเนี้ย เต็มแยงอันเนี้ย เต็มแยงอันเนี้ยลิงเอ๋ยไรเอ๋ย
ฮะ
ใช่ไหมเบิ่งก่อน เบิ่งกันเด้อ
เออนี่ขึ้นรถไล่ขึ้นรถ
เออมีอยู่อู้
เออขึ้นรถวายมันบอดนะ
อู้ เห็นเห็นหัวกหลายหลายเด้อพี่น้อง นี่น้อยพอ ป้าพี่น้องพี่น้องเห็นบ่
ไว้ถึงเราใจเนาะ
ว้าวมันมีผสมหยาซื้อเลยนะ
อืม
เนาะมึงเนี่ยเฮ้ยป้า
เอ้ย
อันนี้ลายดีเลยเด้อ
เอาไว้เนี่ย
มึงเนี่ยพี่น้องอู้มึงเนี่ยเจียวออกก้นมือนะ
เอาโลด
นี่ ป้าพี่น้องอู้ให้นี่ลายเด้อเฮ้ย
เป็นไอ้คนบ่อยผู้ทั้งคน
อือเอาอีกเด้อเด้อเนี่ย
ก็มี
ป้าพี่น้องลายเนาะ
มีอะไรที่สอนอยู่นะ
ทุกคนทุกคน
เขาเลยปุ๊บ
เออให้นี่นะ
ให้นี่
มึงสอนบางสาวนี่บ่แซ่ตัวให้นะ
นี่สอนให้เดียวดิ
ได้อีบ่
ใส่ขี้เลยเลยพี่น้อง
ปุ๊บ
แบบบา
ใส่เนี่ยมันจึงสะอาด
นี่มันเป็นน้ำคนคนสอนแต่นี้เลย
เดี๋ยวมันเน่า นี่เลยนิ้งให้นี่ก็สิมีกูบ้าเนี่ย
นี่เอง
นี่เบิดเนี่ย
อืม
เป็นน้ำคนสอนนะ
สลิงก็จะไล่หมาหมานข่อยก็จะ
นี่สอนตามตามคลองได้
มา
ข่อยก็จะเจียสอนสอนฮออันให้บ่มีข่อยก็เลยบ่มาเนาะ
มันก็สอนยาก
สนี่ใส่ขี้หัวเป็นอยู่บ่ลูก
เป็น
เสียเสียได้หมดหัว
อืม
อร่อยนะทุกคนอาหารหายากนะเนี่ย
โอ้ยหันป่า
เดี๋ยวใส่ขี้มันออก
เกี่ยวหน้าเนาะ สุดมาสินมาทำหน้า
อืม
หมื่น
ก็จะหลายคน
รู้ว่า
มันดีแล้วบ่เพียงตัวเดียวแต่ยังหึงเลยกว่า
เมื่อไหร่กูซื้อ
นี่ไหลแล้วโอ้เฮ็ดเป็นอยู่เด้อร้านข่อยน่ะ
ประมาณซ้ำนี่แหละเมื่อไหร่เมื่อไหร่กูซื้อนะเฮ้ย
โอ้ร้านข่อยเฮ็ดเป็นเด้อโอ้
เดี๋ยวทำยังไง
สี่สิบ
ระวังลูก
สามสิบห้าเออ
เออ แต่ได้มันยังไม่ถูกโค้งเลย
เป็นเมืองนี่น่ะ
เต็มมาเนี่ย
เต็มอัญญะป้าแห้งหลายบาทนี่
<laughs> มันหนัก
โอ้ยหลายแห้งจนนักยังย่อบ่ขึ้น
โอ้ย มีได้น่ะ นี่ดิ เออตรงนี้นี่เห็นบ่ เดี๋ยวนี้
เท่าบ่ด้วยหยังนี่
พี่เต้ มันเห็นมันเรียนอยู่
เปิดออกดู
นี่ชุดนี่ได้น่ะมึงนี่ มันอยู่ในนั้นเด้อ
ไม่เข้า
อืม
ให้ไม่เท่าเนาะ
เท่าหลายให้
มันเรียนอยู่ได้แหละมันคือบ่ได้ว่ะ มันเด็กยังมองอยู่ มันเรียนอยู่ได้ดิ ห่วงนะ นี่นี่อ่ะ ใส่ขี้จ้า
เชื่อเพื่ออะไร
อืม
เอามือออกบ่
อืม อุ้ยนี่นี่เนาะกี่ห่วงนี่หัวเขียดเลยนะ
นี่ละเด่นแบบว่าชุดนี้แบบ
มาเถียง
บุมีแบบเจอน้ำน้อยผด
อืม
ตัวนี้
เอามันบอกมันมีเลยนะ พี่น้อง นี่คือผลงานของเราวันนี้นะคะ แล้วก็ปลาซิวค่ะ แล้วก็หอยแล้วก็ปูค่ะ ทุกคน สาวคุไลนะเมื่อแล้วมีธุระด่วนเนาะสิแบ่งให้เพิ่นก็บ่เอาเพิ่นไป ทำอาหารกินเลยเนาะเพิ่นมาได้บ่หลายพี่น้องนี่ปูก็ได้อยู่ประมาณถ้วยหนึงนี่แหละเนาะจ้าเดี๋ยวสิมาทำอาหารตอนเที่ยงนะคะ ล้างลูกฮวกให้สะอาดเนาะพี่น้องแล้วก็เอาใส่หม้อแล้วก็สนามก็ตำบักพริกใส่แล้วก็ใส่แป้งนัวเนาะแล้วก็ใส่เกลือใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่หน่อไม้ส้มเนาะพี่น้องกันคาวเนาะจ้า
อาบน้ำสามหมายเจ็ดแปดคนนี่โอ้ สองมือแล้วเลยนี่
อยู่เพื่อน
ใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง เมนูลูกอ๊อดหรือว่าลูกฮวกก็แล้วแต่บางคนก็มักหมกจั่งซี้นะใส่ใบตองบางคนก็มักอ๊อ
แกงกิน
บางคนก็มักอูเนาะแต่ว่าเราอะเฮ็ดอ่อมพี่น้องแบบ
ได้สิไปข้างไผ่
ใส่น้ำลงไปแล้วก็เฮ็ดแบบเออเราสิซดน้ำหั้นนะเมนูนี้เนาะจ้า
ป้า
ข้าวหมอเนาะ
ปิดฝาหม้อไว้แล้วก็นำไปค้างเตาไฟเลยเนาะพี่น้องบัดนี้
เมื่อขายได้ไปใส่
ปะไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะจ้า
ให้นั่งให้ใหญ่บ่หรือให้น้อย
ให้น้อยสองให้
มาจังมา
ให้หนึ่งให้ผักห้อง
ลูกนั่นยอธรรมดาก็ต้อง
ตบท้ายด้วยใบนางเลิศแล้วก็ใบมังใบแมงลักเนาะพี่น้องหรือว่าอั่นผักอีตู่กับใบอีเลิศเนาะจ้ะ นี่ทุกคนหม้อของเราก็เดือดน่ากินมากทุกคนอยากจะบอกว่าเห็นแบบจืดๆชืดๆแบบนี้แต่ว่ารสชาติอร่อยนะคะทุกคนหากินอยู่ไสบ่ได้เลยนอกจากอยู่บ้านเราเนาะค่ะ มัก พอดีแล้วจักหน่อยปรุงเลยเด้อ มันสุกแล้วเนาะ
อืมปรุง ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
<laughs> ตอน
หน้าตาน่าทานมากเลยนะ
เออมาสิกินให้เบิ่งนะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันแซ่บๆยามเที่ยงกับอ่อมลูกอ๊อดหรือว่าลูกฮวกใส่หน่อไม้ส้มเด้อแซ่บๆกินกับซอลิงซอเจียแล้วก็ซอน้ำเนาะจ้าอร่อยมากทุกคนกินกับข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเมนูนี้แบบหากินยากนะทุกคนแล้วก็แพงด้วยค่ะ
นะ
หลายเติบเลย
เห็นอยู่แล้วครูมันน่ะเป็นบ่สายที่แต่นึง
เออ
หัวคนสายสายเลยบ่
แสดงมีหยังสิถามข่อยบ่
ถามได้ได
ถามบ่เอ้าเจ้าผู้งามจังซี่เจ้าก็กินลูกอ๊อดอยู่บ่
สเจียนคนถามดู
เราทางกินหนังหวกแล้วนาง
อืมอันนี้คนถามนะ
นะกินพวกมันมันน่าละ
เบิ่งเจ้าคือสิบ่กินหนังหวกโกคนงามทางกิน
เออนะคันขากจะก็กินบ่ กินบ่คันขากอ่ะ
เป็นข้าวแห้งกินได้ดิเป็นยา
มันขาดแห้งขาดแล้ว
อืมข้าวแห้งแห้งพัก
บ่ได้ตัวมันใหญ่ได้แข็งไร
อืม
อืมค่ะ
ตัวมันหน่อยบ่กินได้ดำๆนะตัวหวก
แซ่บแซ่บทุกคนเลยเนาะ อืม
มันใหญ่หลอกหลอกเอานะขันแต่ว่าที่ไข่ใส่ใส่หัวปักเทียม
จะถามซื้อก็แซ่บว่าไม่ว่า
ว้าหย่อนเหยียดวันแล้วข้างขางนะ แท้
อืม นี่มันอืม
แนมหาต้นหัวของบ่เห็น
คือแดงเหมือนกินบ่แดงไว้ว่า
มันบ่กิน
ดูพี่นะ
เอาเจียแซ่บบ่
แซ่บอยู่จ้ะ เลี้ยงหมา
ข้างใหญ่แล้วเด้อ
เสะ
กินเลย